สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Peakosol นะครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงตอนที่ สิบ ของแต่งตามดูนะครับผมก็อาทิตย์ที่แล้วมีไปประกวดมาที่ mister and missteen Thailand สองพันยี่สิบ
บี เอ็กซ์ ศูนย์หก เอ็ม กรชนกสนุชาญ อายุ สิบห้า ปี
ซึ่งเนี่ยเพิ่งกลับมาเลยเนี่ยแต่หน้าก็ยังไม่ได้เช็ดออก ผมก็ยังไม่ได้ล้างเนี่ยจะต้องอธิบายก่อนว่าการแข่งขันนี้มันคือการ รวมตัวของทุกจังหวัดในประเทศไทยที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นโมเดล มันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มชั้นอายุไป ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ สาม ขวบจนถึง ยี่สิบสาม ซึ่งผมก็แข่งขันในอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ปีชาย แล้วแต่ละปีของกลุ่มเนี่ยก็จะมีรางวัลให้แยกออกมา ก็คือจะเป็น Best Personality Best Catwalk และ Best Suit ในวัยของผมเนี่ยมีคนประกวดประมาณ สามสิบห้า คน แล้วเขาก็จะคัดเหลือ สิบสอง แล้วก็ ห้า แล้วก็ผู้ชนะเลิศ ที่มาอัดคลิปในวันนี้ก็เพื่อจะบอกว่าผมเนี่ย ไม่ติดใน สิบสอง คน ก็คือไม่ชนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยจะมาบอกว่าผมเนี่ยได้ best suit ของวัยของผมไม่เชื่อดิ นี่ นี่เลย ภูมิใจมากเพราะว่า งานเนี่ยไปไม่ได้หวังชนะ หวังต้องการนี่เลย best suit เนี่ยต้องการแค่ best suit ทุกคนคงจะสงสัยเลยสิว่า แต่งตัวยังไงจะได้ best suit อะไรอย่างเงี้ยก็ รอรับชมได้เลยครับ
เอ็กซ์ ศูนย์ห้า นะฮะ นี่ต้องบอกเลยว่า มีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะคณะกรรมการของเราชอบแล้ว คือชุดสวยอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ ต้องเข้ากับบุคลิกภาพของน้องด้วยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ นี่คือรางวัล best suit ครับ
มันก็จะเป็นตามชุดนี้เลยที่ผมแต่งในวันงานนะครับ เหตุผลที่กรรมการบอกว่าผมได้ best suit เนี่ย ก็เพราะว่าผมแต่งเป็นตัวเองมากที่สุด ผมเลยอยากจะบอกว่าการแต่งตัวเนี่ย มันไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าคุณคิดว่าแต่งแล้วรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด รู้สึกดีที่สุด แต่งไปเถอะครับ ยังไง ทุกอย่างก็อยู่ที่เรา หลักฐานที่ผมสามารถช่วย support กับคำพูดที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยได้ก็ก็โล่อันนี้แหละ ผมได้มาก็เพราะว่าผมแต่งตัวตามสไตล์ของผมเองเลย ผมอยากแต่งยังไงผมแต่งอย่างนั้น ไม่สนใจคนอื่นว่าเขาจะแต่งเสื้อเชิ้ตคอเต่าให้ดูดีอะไร ผมเอาที่คิดว่า ตัวเองดูดีที่สุด และเป็นตัวเองที่สุด เท่านี้แหละครับผม บ๊ายบาย